เป็นคนบ้านนอกคอกนา เป็นคนบ้านป่าเมืองไกล ไม่รู้ไม่ก็อย่างใคร มีแต่ความจริงใจแค่นั้น ก็อยู่ที่เธอแล้วกัน จะมองฉันเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามั่นใจ จะไปด้วยกันก็บอกมา แล้วฉันจะพาเธอไปเก็บเห็ดบนภูเขา เก็บหน่อไม้แล้วเอามาแกงใส่บาตรตอนเช้า บ้านฉันในน้ำมีปลาในนามีข้าว อาจไม่พร้อมเทียบเท่าเมืองหลวงที่เธอเคยอยู่ ลองดูสักครั้งไหมเธอ อยู่ในบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับ แต่ตอนนี้แดดแรงมาก ทั้งที่จะหกโมงแล้วนะ ฟ้าหลังฝนก็บอกว่ามักจะสดใส มักจะสวยงามเสมอ แต่ตอนนี้สดใสจนจ้านะครับ จนมองแทบจะไม่ได้นะครับ ผมนั่ง อยู่ในตรงนี้ นะครับ ในช่วงฝนตก นั่งคิดอะไรเพลินๆไปไม่มีกีตาร์นะครับ อยู่ๆสมองมันก็ส่งประโยคส่งถ้อยคำมา ซึ่งเป็นบทเพลงที่ผมร้องไปสักครู่นี้แหละ มันพลั่งพลูออกมาใช้เวลาจะถึงสิบนาทีหรือเปล่า อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ นานแล้วครับที่ผมไม่ได้เขียนไม่ได้แต่งเพลง มันก็ออกมาพร้อมกับทำนอง เมโลดี้ต่างๆ และเชื่อไหมครับว่าออกมาพร้อมกับคอร์ดด้วย ผมก็มักจะเป็นประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากมันก็จะ เรียกว่า <coughs> เสร็จสมบูรณ์มาเนื้อทำนองแล้วก็คอร์ดด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริง เป็นแบบนั้น เป็นคนบ้านนอกคอกนา เป็นคนบ้านป่าเมืองไกล ไม่ โก้ไม่รู้อย่างใคร มีแต่ความจริงใจแค่นั้น ก็อยู่ที่เธอแล้วกัน จะมองฉันเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามั่นใจจะไปด้วยกันก็บอกมา นี่ครับ มันก็เขียนให้กับเรื่องราวของตัวเองนี่แหละครับ คือเอาเอาตัวเองเป็นตัวตั้งเป็นจินตนาการนะครับ ว่าเราก็อยู่ใน location ที่เป็นบ้านนอกคอกนาแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เหมือนออกมาเร็วออกมาง่ายนะครับ แต่มา ใช้เวลาในการแต่งท่อนฮุกนานมาก จนฝนหยุด คือมันนึกไม่ออก ด้วยความที่ท่อนแรกกับท่อนแยกนี่มันมามันเหมือน มันเหมือนนำเสนอทั้งเพลงไปหมดแล้วจะเอาอะไรมาเล่าล่ะ แต่ทางคอร์ดนี่มีแล้วทางคอร์ดนี่แบบว่ามันจะต้องมาแบบนี้ทางคอร์ดที่เป็นท่อนฮุก เป็น F เป็น A minor แล้วก็เป็น D minor แต่หาคำหาเรื่องราวที่จะนำมาเล่าไม่ได้ งานเข้าเลยครับ ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละแต่ตอนนั้นก็คือ มันฟ้าขมุกขมัวอยู่มันไม่ได้จ้าแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ทุกคนได้ดูนะครับวิวด้านหลัง อันนี้แดดจะจ้ามากนะครับคงจะย้อนแสงคงจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะ นี่ครับผมแต่งท่อนฮุกได้ก็เพราะว่าด้านหน้านี้ จะเห็นเป็นภูเขา แต่ตอนนั้นภูเขามันสวยครับตอนที่ฝนหยุดใหม่ๆยังไม่มีแดด แล้วก็มองไปด้านล่างก็จะเป็นเป็นข้าวที่เพิ่งหว่านเป็นคันนา ไอเดียมาเลยครับ ประโยคถ้อยคำพุ่งพรวดๆมาเลยว่า ในภูเขาที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ย ในช่วงนี้มันก็จะมีเห็ดออกหน่อไม้ก็เริ่มมีแล้วชาวบ้านในที่นี่เขาก็จะไปเก็บ มากินเก็บมาทำกับข้าวเก็บมาขายด้วยนะครับ มีเยอะครับมีเยอะโดยเฉพาะหน่อไม้มีเยอะมาก ทีนี้ก็เลยได้คำมาเลยนะครับว่าเนื้อหาที่เราปูมาเนี่ยเราเราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่เขาอยู่เมืองใหญ่เมืองหลวงอย่างเงี้ยแต่นะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะมาตรงนี้เนี่ย เขาจะมาทำอะไรบ้าง เราจะพาเขามาทำอะไร ผมก็เลยคิดว่าอ่ะมาเก็บเห็ดไหมล่ะ อ่ะสองสามวันก่อนแม่ผมก็ไปหาซื้อเห็ดซื้ออะไรตามตลาดมาอยู่ก็เลยมีไอเดียเฮ้ยภูเขาตรงนั้นมีเห็ดนี่นา มีหน่อไม้ด้วย นะครับอ้าวทั้งแกงทั้งเห็ดแกงทั้งหน่อไม้ แล้วทีนี้แม่ผมก็ชอบใส่บาตร อ่าเดี๋ยวมาเจอ แม่ผมแกก็ชอบใส่บาตร แต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกวันนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของแกแหละแต่แกก็สวดมนต์ทุกวันก็เลยแบบว่า กินไม่พอหรอก ไม่ต้องเอาไปขายถ้ามันได้เยอะเนี่ยก็แกงมาแล้วก็เอาไปใส่บาตรก็เลยเป็นบทเป็นคำเป็นประโยชน์ในเพลงนี้ แล้วท่อนฮุกวรรคที่สองก็คือ ตรงน้ำที่มันเจิ่งนองอยู่ตรงนาข้าวที่เพิ่งหว่านก็ยังต้นยังไม่โตนักเนี่ย อีกสักครู่เดี๋ยวน้ำก็เต็มก็จะมีปลามีอะไรนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวด้านหลังของผมเป็นสาก็ปลาก็เยอะอยู่ มันก็ไม่ได้ว่าเพียบพร้อมอะไรนะครับ เพลงก็เล่าเรื่องไปอย่างนั้นแหละ บ้านฉันในน้ำมีปลาในนามีข้าว อาจไม่พร้อมเทียบเท่าเมืองหลวงที่เธอเคยอยู่แต่ก็ลองดูสักครั้งไหมล่ะ อะไรทำนองนั้นไง อ่ะอีกสักรอบครับ อินโทรอาจจะประมาณนี้นะ เป็นคนบ้านนอกคอกนา เป็นคนบ้านป่าเมืองไกล ไม่รู้ไม่ก็อย่างใคร มีแต่ความจริงใจแค่นั้นก็อยู่ที่เธอ แล้วกัน จะมองฉันเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามั่นใจ จะไปด้วยกันก็บอกมา แล้วฉันจะพาเธอไปเก็บเห็ดบนภูเขาเก็บหน่อไม้แล้วเอามาแกงใส่บาตรตอนเช้า บ้านฉันในน้ำมีปลาในนามีข้าวอาจไม่พร้อมเทียบเท่าเมืองหลวงที่เธอเคยอยู่ ลองดูสักครั้งไหมเธอ โอเคครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาแชร์นำมาเล่านะฮะไม่มีคลิปมาสอนกีตาร์สอนอะไรเหมือนกับที่ผ่านมาเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ